กองทัพสิงคโปร์นะครับเตรียมนำปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นใหม่เข้าประจำการนะครับอาวุธรุ่นนี้เนี่ยนะครับผลิตจากบริษัทโคลของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าอาวุธรุ่นใหม่ที่กองทัพสิงคโปร์เนี่ยจะนำมาทดแทนปืนรุ่นเก่าเนี่ยก็มีความทันสมัยความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันผมจะเล่าให้ฟังกันเลยนะครับอาวุธปืนรุ่นใหม่ที่กองทัพสิงคโปร์จะนำมาใช้ในกองทัพของเขาเนี่ยก็คือเรียกกันว่าปืน Colt Infantry Automatic Rifle นะครับหรือปืนไรเฟิลอัตโนมัตินั่นเองนะครับรหัสเรียกเนี่ยเราเรียกว่า 6940E SG นั่นเองนะครับจุดเด่นเนี่ยที่สำคัญก็คือนะครับปืนนี้เนี่ยนะครับสามารถเพิ่มอำนาจทางการยิงเนื่องจากสามารถติดกล้องเล็ง scope นะครับแบบ Red Dot ได้นะครับและติดกล้องขยายซูม 3 เท่าได้นะครับ เขาเคลมนะครับว่ามีระยะการยิงแบบมีประสิทธิภาพเนี่ย600 เมตรนะฮะที่สำคัญเนี่ยเขาก็เคลมไว้อีกเหมือนกันว่าแม้การยิงระยะเวลานานเนี่ยก็จะมีระบบระบายความร้อนที่ดีนะครับลดผลเสียต่อการยิงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับ พานท้ายเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาให้สามารถพับได้นะครับและบริเวณในส่วนของ foregrip นะครับหรือที่จับด้านหน้าเนี่ยสามารถถอดหรือปรับแต่งได้นะครับที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีฟังก์ชัน ambidextrous เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ทั้งผู้ถนัดซ้ายและผู้ถนัดขวานั่นเองนะฮะในส่วนของโหมดการยิงเนี่ยนะครับสามารถทำการยิงได้ทั้ง แบบ ยิงทีละนัดนะครับ แบบยิงทีละนัดแล้วก็แบบ automatic นะฮะที่สำคัญเนี่ยยังสามารถติดอุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้อง Night Vision นะครับเครื่องช่วยเล็งด้วยเลเซอร์นะฮะและที่สำคัญเนี่ยจะมีระบบ Picatinny Rail นะครับจริงๆเนี่ยระบบนี้เนี่ยมีหลายอาวุธแล้วนะครับเป็นระบบรางเอาไว้ติดตั้งกล้องอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ